ก่อน อุ้ยขอหน่อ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 ยอุ้ยอุ้ยเจอตำแยฝรั่ง
ตอนกินใบอ่อนๆยอดอ่อนๆเขาก็อร่อยแล้วนะคะ พอมากินดอก ความอร่อยก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยจะดี วารุตาต้องแข่งกับ บรรยากาศค่ะ เขาบอกว่าฝนจะตก วันนี้ออกมาทำวิดีโอ ว่า จะพาเพื่อนๆมาเก็บ ดอก ผักชีล้อมค่ะ ผักชีล้อมกำลังออกดอกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บด้วยกันนะคะ เก็บกันแบบแข่งกับ สายฝนเลยค่ะ รอไม่อยากให้ฝนตก อยากให้วรุตาเก็บให้เสร็จก่อน วรุตาจะเอาไป ทานเป็นผักจิ้มหลอกผักชีล้อมกำลังบานค่ะ ฝนก็กำลังจะมาวิ่งกันเลยค่ะ วรุตาก็ยังคงอยู่ริมแม่น้ำรูอยู่นะคะ มีน้ำที่ไหน มีผักที่นั่นค่ะ วิ่งแข่งกันเลย ไปกันเลยค่ะ มุมนี้นี่คือผักบุ้งฝรั่ง โดนตัดไปแล้วค่ะ นี่คือมุมนี้ ที่เขากำลังแตกกอแก่หมดแล้วค่ะ ผักบุ้งฝรั่ง เดินกันไปแบบเร่งรีบนะคะ แข่งกับฝนค่ะ โอ้ยเหมือนฝนจะไล่มาแล้วค่ะ อุ้ยทางโน้นตกแล้วนี่ อุ้ย เหมือนทางโน้นจะตกแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แบบ ถ่ายวิดีโอกันแบบแข่งกับฝนเลยค่ะโอ้ยวรุตาต้องรีบเก็บ อยากปิดวิดีโอชุดนี้ นี่ค่ะ เก็บกันแบบรีบแข่งกับสายฝนเลยค่ะ เพื่อนๆ นี่ดูบรรยากาศ ดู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  โอ้ย ฟ้าร้องมาแล้วค่ะ ฟ้าร้องมาแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ยอย่าพึ่งนะคะฝน ขอเก็บผักชีล้อม ดอกซะก่อน ผักชีล้อมนี้นะคะวรุตาอยากจะบอกทุกๆคนว่า ดอกเขาจะคล้ายกับผักอีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้า ก่อนจะเก็บต้องดูว่าเขามี3ใบหรือเปล่า ถ้าไม่ชัวร์ก็อย่าเพิ่งเก็บนะคะ เพราะว่าผักที่เป็นตัวเหมือน เขา อันตรายค่ะ อุ้ย สงสัยวรุตาต้องไปแค่นี้แล้วค่ะ ฝนจะมาแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่โอ้ยบรรยากาศ ฝนกำลังมาค่ะ วรุตาต้องกลับแล้วค่ะ โอ้โห เป็นเทปวิดีโอที่ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะโอ้ยแต่ตัวนี้งามเหลือเกิน อุ้ยขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อยอุ้ยเจอตำแยฝรั่ง อุ้ยนี่ค่ะ โอ้โห ไปเลยค่ะ กลับบ้านกัน ไม่ไหวแล้ว อุ้ย
วรุตากลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ วิ่งหนีฝนมาถึงบ้านก็เลยมาเก็บดอกของผักชีล้อมในสวนค่ะ จะได้ยินเสียงเด็กนะคะ เพราะว่าบ้านจะติดกับโรงเรียนประถมค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บดอกผักชีล้อมไปชิมด้วยกันค่ะ ตอนที่เราเก็บย้ำอีกทีนะคะ เพราะว่าดอกผักชีล้อมดอกอย่างเดียวนะคะ เขาจะมีลักษณะดอกคล้ายกับพืชอีกตัวหนึ่งค่ะ ถ้าเราจะให้แน่ชัดต้องดูใบเขาเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือใบของผักชีล้อม อย่าดูแต่ดอกอย่างเดียวนะคะ ให้ดูใบด้วย เพื่อความปลอดภัยของเราเองค่ะ เดี๋ยวเก็บนำไปรับประทานกันนะคะว่าดอกผักชีล้อมเขาจะมีรสชาติแบบไหน แซ่บๆขนาดไหน เอาไปอีกอันหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย เมื่อกี้วิ่งหนีฝนกลับมาถึงบ้านแดดออก ก็เลยได้มาเก็บดอกของผักชีล้อมในสวนเพิ่มค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันด้วยกันนะคะว่า รสชาติของดอกผักชีล้อมก็เป็นแบบไหน แค่ดอกเขาก็สวยมากๆเลยค่ะ เขาไม่มีกลิ่นนะคะ กลิ่นผักชีล้อมบ้านเราชัดๆเลยค่ะ ตอนกินใบอ่อนๆยอดอ่อนๆเขาก็อร่อยแล้วนะคะ พอมากินดอกความอร่อยก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ ดอกของเขาเราสามารถไปเป็นเขาเรียกว่าตัวประดับทำให้จานอาหารของเราน่ารับประทานขึ้นด้วยนะคะ ดอกเขาละเอียดมากๆเลย อร่อยจริงๆเลยค่ะ ช่วงนี้ยังพอหาเก็บกินได้กันนะคะ อย่าลืมไปหาเก็บกันมารับประทานนะคะ ประโยชน์ล้นเหลือ แถมฟรีมีให้เก็บมากมายตามในป่าของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เก็บผักป่าทุกชนิดรับประทาน ศึกษาให้แน่ใจก่อนนะคะ ใครที่เก็บทานเป็นครั้งแรกวรุตาแนะนำรับประทานเพียงแค่นิดหน่อย ทดสอบก่อนนะคะ เพราะว่าผักบางชนิดอาจจะไม่แพ้คนอื่น แต่อาจจะมาแพ้เราก็ได้ เพราะสุขภาพของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ ฝากให้ทุกๆคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ยิ่งช่วงนี้อะไรอะไรก็ นะ ก็ต้องดูแลกันให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ สุขกายสุขใจเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย